สวัสดีครับ คิดเรื่องอยู่วันนี้เราจะพามาดูโครงการบ้านแนวราบที่อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรากันครับ โครงการนี้มีทั้งส่วนของบ้านเดี่ยว แล้วก็บ้านแฝดให้เลือกทั้ง2ประเภทเลยครับ เหมาะกับครอบครัวที่ต้องการบ้านขนาด 3 ห้องนอน มีพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ 140-150 ตารางเมตร และพื้นที่สวนหย่อมให้ใช้งานอีกประมาณ 1 ไร่ครับ กับโครงการ KUNALAI JOY on 314 จาก villa คุณาลัยครับ
โครงการนี้นะครับเปิดขายมาตั้งแต่ช่วงปลายปี 2019 ที่ผ่านมาครับ
ครับ
โดยที่ตั้งโครงการเนี่ยนะครับจะอยู่ในซอยวิทยาครับซึ่งเป็นซอยที่เชื่อมมาจากถนนทางหลวงสาย 314 ครับซึ่งถือว่าเป็นเส้นหลักเลยนะที่คนเขาใช้ตรงเข้าไปสู่ตัวเมือง8ริ้วนะครับโดยโครงการเนี่ยเขาจะเข้ามาจากถนนเส้นหลักตรงนี้ประมาณสัก 350 เมตรครับ ที่ดินของโครงการนะครับจะมีขนาดประมาณ 24 ไร่ครับกับจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด 127 ยูนิตนะครับแบ่งออกเป็นบ้านเดี่ยว 33 ยูนิตและบ้านแฝดอีก 94 ยูนิตครับกับราคาเริ่มต้นที่ 3.29 ล้านบาทนะครับรายละเอียดโครงการจะมีอะไรบ้างตามพวกเราไปดูกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับด้านหน้าของที่ดินโครงการเนี่ยเขาจะอยู่ติดกับซอยที่มีชื่อว่าซอยวิทยานะครับซึ่งซอยเนี่ยจะเป็นซอยสั้นๆเพียงแค่ 600 เมตรเท่านั้นนะครับเวลาเราเข้าออกจากถนนหลักด้านหน้าก็คือสาย 314 เนี่ยเข้ามาประมาณสัก 350 เมตร โครงการก็อยู่ทางซ้ายมือนั่นเองนะฮะและนอกจากนี้นะครับซอยวิทยาเนี่ยไม่ได้เป็นซอยตันนะครับถ้าเราตรงไปอีกประมาณสัก 250 เมตร ก็จะสามารถไปเชื่อมกับถนนสายหลักอีกเส้นหนึ่งใกล้ๆได้ ก็คือถนนเกษมราษฎร์พัฒนา หรือว่าคนแถวนี้เขาเรียกว่าซอยวัดบางปรงนั่นเองคุณผู้ชม ทีนี้มาดูส่วนของซุ้มประตูทางเข้าออกกันบ้างนะครับ พื้นที่ตรงโซนแรกเนี่ยเขาจะมีการเว้นระยะเว้าเข้าไปส่วนหนึ่งนะฮะเวลารถเข้าออกเนี่ยจะได้มีพื้นที่พักคอยนั่นเองนะครับส่วนของซุ้มประตูทางเข้าออกเนี่ยจะมีการออกแบบพื้นที่หลังคาคลุมด้านบนเอาไว้ทั้งหมดเลย ก็จะสามารถกันแดดกันฝนได้นะครับแล้วก็ระบบการเข้าออกเนี่ยเขาจะมีการใส่รั้วไม้กั้นกระดกมาให้นะฮะซึ่งเวลาลูกบ้านเข้าออกเนี่ยจะเป็นระบบบลูทูธระยะไกลเหมือนกับทางด่วน Easy Pass นั่นเองแต่ก็ Visitor เนี่ยก็ต้องมีการแลกบัตรเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็จะมีพี่รปภ.ประจำอยู่ตรงนี้ 24 ชั่วโมงเลยนะครับและนอกจากนี้นะครับที่บริเวณด้านหน้าโครงการและภายในโครงการเนี่ยก็จะมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดมาให้ทั้งหมด 24 จุดด้วยกัน รวมไปถึงรั้วรอบโครงการเนี่ยเขาจะออกแบบที่มีความสูงอยู่ที่ 2.5 เมตรครับ
เข้ามาภายในโครงการนะครับเราจะเจอกับถนนเมนที่อยู่ตรงกลางตรงนี้คุณผู้ชม ซึ่งเป็นถนนคอนกรีตนะครับกว้างประมาณสัก 12 เมตรนะครับแล้วถ้าถัดเข้าไปด้านในเนี่ยจะกว้างเหลือประมาณ 9 เมตร ส่วนถนนซอยครับเขาก็จะแยกออกไป 2 ฝั่งเลยนะครับผมมีความกว้างประมาณ 8 เมตรได้นะครับและถ้าเราดูจากผังของโครงการเนี่ยจะเห็นได้ว่าบ้านส่วนใหญ่ในโครงการเนี่ยเขาจะเน้นเป็นบ้านแฝดนะครับส่วนบ้านเดี่ยวเนี่ยเขาจะอยู่ถัดเข้าไปโซนด้านในนิดนึงใกล้ๆกับสวนหย่อมนั่นเองนะครับแล้วก็นอกจากนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าบ้านทุกหลังในโครงการเนี่ยครับเขาก็จะออกแบบให้หน้าบ้านเนี่ยหันออกไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือกับทิศตะวันตกเฉียงใต้เป็นหลักนะครับซึ่งเป็น2ทิศที่ลมพัดผ่านได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับ
คุณผู้ชมครับพื้นที่ส่วนกลางในโครงการเนี่ยเขาไม่ได้ออกแบบให้มีพื้นที่ตัวอาคารคลับเฮาส์ใส่มาให้ในโครงการนะฮะ
อืม
ก็จะมีแต่พื้นที่สีเขียวสวนหย่อมสนามเด็กเล่นมาให้เท่านั้นนะครับ
ครับ
ซึ่งลักษณะของโครงการแบบนี้ก็จะมีข้อดีเหมือนกันก็คือเราจะประหยัดพวกเรื่องค่าใช้จ่ายค่าส่วนกลางนั่นเอง
อืม
อย่างส่วนกลางของโครงการเนี่ยเขาจัดเก็บอยู่ที่ 25 บาทต่อตารางวาต่อเดือนเท่านั้นนะครับแล้วก็ตำแหน่งของพื้นที่สวนหย่อมที่สามารถใช้งานได้เนี่ยเขาจะจัดเอาไว้อยู่ตรงกลางที่ดินโครงการเลย
อ่า อืม
ซึ่งการออกแบบแบบนี้ก็จะมีข้อดีในเรื่องของลูกบ้านเนี่ยไม่มีแปลงใดแปลงหนึ่งเนี่ยอยู่ไกลจนเกินไป
ครับ
ก็จะสะดวกต่อการใช้งานนั่นเองครับ
ใช่ครับแล้วก็รูปร่างของพื้นที่สวนหย่อมตรงนี้นะครับเขาจะออกแบบเป็นแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะฮะขนาดรวมๆทั้งหมดเนี่ยประมาณสัก1ไร่ได้นะครับผมแล้วก็การออกแบบเนี่ยเขาจะมีการทำทางเดินนะฮะรวมไปถึงปูสนามหญ้าปลูกต้นไม้ไว้ให้ร่มเงานะครับแล้วก็จะมีพื้นที่ที่ปูสนามหญ้าตรงกลางตรงนี้เขาจะวางเครื่องเล่นเด็กเอาไว้ให้ด้วยจะมีทั้งสไลเดอร์ชิงช้าปีนป่ายอะไรต่างๆพออยู่บนสนามหญ้าแบบนี้ก็จะพื้นนุ่มๆหน่อยเด็กก็สามารถที่จะมาวิ่งเล่นบริเวณนี้ได้ครับ
สี่เหลี่ยมผืนผ้า ครับ ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ใช่หลายอย่างเลย สำหรับบ้านในโครงการนี้นะครับจะมีอยู่ 2 ประเภทให้เลือกด้วยกันนะครับก็คือส่วนของบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดโดยจะเป็นบ้าน 2 ชั้นทั้งคู่เลยครับเริ่มจากส่วนของบ้านเดี่ยวก่อนนะครับมีชื่อว่าโทพาสที่สร้างอยู่บนที่ดินเริ่มต้น 50 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 150 ตารางเมตรจัดฟังก์ชันออกมาเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถครับ ส่วนของบ้านแฝดมีชื่อว่าเพอริดอทสร้างอยู่บนที่ดินเริ่มต้น 40 ตารางวาพื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตร จัดฟังก์ชันออกมาเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 2 ที่จอดรถครับ ปัจจุบันโครงการจัดเก็บค่าส่วนกลางอยู่ที่ 25 บาทต่อตารางวาต่อเดือนครับ
สำหรับบ้านตัวอย่างที่เราจะพามาดูในวันนี้นะครับจะเป็นบ้าน
ครับ
type หลักในโครงการนี้ก็คือบ้านแฝดนะครับผมพื้นที่ใช้สอย 140 ตารางเมตรครับอยู่บนที่ดินเริ่มต้น 40 ตารางวานะครับจัดออกมาเป็น 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำแล้วก็จอดรถได้ 2 คันนะครับ
ครับ
พอพูดถึงบ้านแฝดนะพี่ปั้นหลายๆคนก็น่าจะคุ้นชินกับบ้านที่อยู่คู่กันนะฮะอาจจะมีผนังบางส่วนที่เชื่อมกันหรือว่าบางที่ก็เชื่อมกันที่หลังคาโรงจอดรถอะไรต่างๆนะครับผมแต่ว่าถ้าเรามาดูที่บ้านแฝดโครงการนะคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าเหมือนบ้านเดี่ยวเลยอ่ะ
อ่า ครับ เหมือนเลย
คือเขาจะไม่มีโครงสร้างใดๆที่อยู่เหนือพื้นดินขึ้นมาเนี่ยที่เชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านข้างเคียงเลยนะครับแต่ว่าเขาจะไปเชื่อมโยงกันที่คานที่อยู่ใต้ดินแทนนะครับ
บ้านข้างๆเลยใช่ ใต้ดิน
ซึ่งพอมีลักษณะเป็นเหมือนบ้านเดี่ยวแบบนี้คุณผู้ชมข้อดีอย่างแรกคือเราจะได้พื้นที่สวนรอบๆสามารถเดินวนได้รอบเลยนะครับ
ใช่ทุกฝั่งเลย
ใครจะปลูกต้นไม้จะเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยเขาจะได้มีพื้นที่วิ่งเล่นได้เยอะๆนะฮะรวมไปถึงจะได้เรื่องความเป็นส่วนตัวด้วยครับเพราะว่าพอบ้านเราไม่มีผนังอะไรที่เชื่อมโยงกับเพื่อนบ้านแล้วเนี่ยเสียงรบกวนต่างๆที่จะผ่านมาทางโครงสร้างก็จะน้อยลงด้วยนะครับ
ครับ อ่า ครับ ครับผมทีนี้มาดูฟังก์ชันของตัวบ้านกันบ้างนะครับเริ่มจากฝั่งด้านหน้าบ้านก่อนนะฮะ
อืม อืม
ด้านหน้าบ้านเนี่ยทางโครงการก็จะใส่ ประตูมาให้ แต่ว่าจะมีประตูชุดเดียวเท่านั้น
อ่า ครับ
ซึ่งลักษณะของประตูเนี่ยจะเป็นประตูรั้วเหล็กรางเลื่อนนะครับก็เลื่อนไปกองอยู่ฝั่งหนึ่งนะฮะ
ครับผม อืม
ถ้าลูกบ้านท่านไหนเนี่ยอยากจะได้ความสะดวกสบายตรงนี้เราก็สามารถไปติดพวกงานระบบอัตโนมัติเพิ่มเติมก็ได้นะเก้ง
อ่าใช่ครับ
แล้วก็ในตัวบ้านเนี่ยจะมีการใส่ส่วนของถังขยะมาให้ด้วย เป็นถังที่มีการปิดฝามิดชิดเลยนะเราสามารถทิ้งจากในตัวบ้านของเรา
อืม ครับ อืม
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ที่สามารถมาเก็บขยะจากภายนอกบ้านได้นั่นเองนะครับ
ครับ
ทีนี้มาดูส่วนของพื้นที่จอดรถกันบ้าง
อ่า
พื้นที่จอดรถเนี่ยอันนี้เป็นบ้านตัวอย่างนะจริงๆแล้วบ้านมาตรฐานเนี่ยเขาจะมีการปูเป็นพื้นคอนกรีตไว้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ อืม
แต่ว่าโครงสร้างของพื้นที่จอดรถเนี่ยจะมีอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน
ครับ ครับ
โดยส่วนแรกที่เป็นพื้นที่กลางแจ้งตรงนี้
ก็คือ slope ตรงนี้
ตรง slope ตรงนี้นะฮะก็จะเป็นพื้น
อืม
on ground เนาะแต่ส่วนที่อยู่ด้านใน
ครับ อืม
ที่จอดรถภายใต้ชายคาไปแล้วตรงนี้จะเป็นพื้นโครงสร้างลงเสาเข็มเดียวกับตัวบ้านนะครับ
อ่า อ๋อครับ
แต่คุณผู้ชมบ้านหลังเนี้ยเขาจอดรถได้2คันใช่ไหม
อืม
พื้นที่ตรงนี้ไม่ใช่2คันนะ
ครับ
จะมีความกว้างประมาณสัก 3.7 เมตร แต่ว่าเป็นแค่1ช่องจอดเท่านั้น เท่ากับว่า
อ๋อคือจอดได้คันเดียว
เราสามารถจอดพวกรถไซส์ใหญ่ๆ SUV PPV พื้นที่ตรงนี้ได้เลย
อ่า
แล้วก็ยังมีด้านข้างเนี่ยเหลือสามารถพอจะจอดเป็นมอเตอร์ไซค์อีก1คันก็ได้
อ่า อ่าใช่ครับผม
ส่วนช่องจอดที่2จะอยู่ด้านข้างกันตรงนี้เก้ง
อ๋อครับผม
พื้นที่ตรงนี้จะเป็นช่องจอดที่เป็นกลางแจ้งนิดนึงคุณผู้ชมซึ่งถ้าลูกบ้านท่านไหนอยากได้รถเราไม่โดนแดดโดนฝนเนี่ยก็ไปต่อพวกชายหลังคาเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับ
อืม อืม ครับ
เพียงแต่ว่าช่องจอดช่องนี้นะฮะก็จะมีความกว้างที่ลดลงนะฮะอยู่ที่ประมาณสัก
ครับ
2.45 เมตร
ครับ
ก็อาจจะจอดรถคันที่มีขนาดเล็กลงมานั่นเองครับ
ครับผมทีนี้ขอพูดเรื่องของโครงสร้างบ้านนิดนึงคุณผู้ชมคือบ้านของโครงการนี้เขาจะมีการก่อสร้างด้วยระบบก่ออิฐฉาบปูนนะฮะซึ่งต้องบอกว่าระบบนี้ก็จะยืดหยุ่นในอนาคตเวลาคุณผู้ชมอยากจะทุบผนังเชื่อมห้องอะไรต่างๆเนี่ยสามารถทำได้โดยที่ไม่กระทบกับโครงสร้างหลักของตัวบ้านด้วยนะครับ
อืม อ่า อืม ครับผมแล้วก็ส่วนของประตูทางเข้าออกของตัวบ้านหลังนี้เขาจะใส่มาให้2ชุดด้วยกัน
อืม อ่า
โดยประตูชุดแรกเนี่ยจะอยู่ภายในพื้นที่จอดรถตรงนี้นะฮะจะเป็นประตูบานทึบแบบนี้นะครับตำแหน่งเนี่ยพอเราเข้าไปเนี่ยจะอยู่ใกล้ๆกับบันไดตรงกลางบ้านนั่นเอง
อ๋อตรงนี้ ครับ อืม
นะฮะและนอกจากนี้ทางฝั่งซ้ายมือจะเป็นประตูทางเข้าหลักของตัวบ้านแล้วคุณผู้ชม
ครับผม
ซึ่งเราเดินมาตรงเนี้ยมันจะมีเฉลียงทางเข้าด้านหน้าบ้านก่อนนะครับ
อืม
เฉลียงตรงเนี้ยจะมีความลึกประมาณสัก90 เซนมีความกว้างเท่ากับตัวประตูทางด้านหน้าบ้านนะฮะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถใส่หรือว่าเก็บรองเท้าเวลาจะเข้าออกจากบ้านได้นั่นเองนะครับแล้วก็ประตูทางด้านหน้าบ้านหลักเนี่ยก็จะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนบานคู่แบบนี้
อืม ครับ อืม อืม
ทำให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องผ่านเข้าไปได้เยอะนะฮะส่วนรายละเอียดภายในที่เป็นบ้านตัวอย่างเขาตกแต่งเป็นยังไงเดี๋ยวตามพวกเราไปดูกันเลยครับ
ไปครับ เข้ามาภายในบ้านนะครับผมก่อนอื่นผมขอพูดถึงประตูนิดนึงนะฮะคือประตูด้านหน้าบ้านเนี่ยเขาจะเป็นประตูกระจกที่เป็นบานเลื่อน2ตอนแบบนี้
อืม แบบนี้
ออกไปซ้ายขวาเลยนะครับอันนี้เป็นข้อดีตรงที่เวลาเราจะขนเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเข้ามาในบ้านนะระยะตรงนี้มากพอให้เราขนโซฟาขนฟูกขนอะไรเข้ามาได้ค่อนข้างสะดวกนะครับแล้วก็
ครับ อืม เฟอร์นิเจอร์ อ่า ครับ
วัสดุที่เขาใช้ทำตัวพวกบานกรอบอะไรต่างๆทั้งประตูหน้าต่างทุกบานในบ้านจะเป็น
อืม
UPVC
อืม
ซึ่งก็ทนแดดทนฝนแล้วก็อายุการใช้งานก็จะมากกว่าอลูมิเนียมด้วยนะครับผมทีนี้มาดูเรื่องของพื้นที่ใช้งานด้านในบ้างพอเราเดินเข้ามาคุณผู้ชมเราจะเจอกับโถงรวมตรงนี้นะครับที่จะรวมตั้งแต่ส่วนนั่งเล่นรับแขกด้านหน้านะครับไปจนถึงส่วนรับประทานอาหารที่อยู่ฝั่งด้านหลังบ้านซึ่งบรรยากาศภายในบ้านเนี่ยครับพอเขารวมพื้นที่ทั้งสองส่วนเข้าด้วยกันมันก็จะดู
ครับผม อืม ครับ อืม โปร่งโล่งใช่
โปร่งๆโล่งๆหน่อยรวมไปถึงการออกแบบช่องแสงนอกจากแสงธรรมชาติจากประตูฝั่งด้านหน้าแล้วนะก็จะมีหน้าต่างฝั่งด้านข้างบ้านตรงนี้นะครับผมไปจนถึงด้านหลังบ้านเลยทำให้เวลากลางวันแบบนี้พี่ป้านจริงๆถ้าเราไม่เปิดไฟภายในบ้านก็ยังสว่างอยู่รวมถึงบางวันวันไหนอากาศดีๆเนี่ยลมพัดเย็นๆหน่อยอาจจะเปิดประตูด้านหน้าทิ้งไว้แล้วก็เปิดหน้าต่างด้านหลังทิ้งเอาไว้ลมก็จะสามารถโฟลว์ผ่านในบ้านได้มากขึ้นด้วยนะครับ
อืม อ่า อืม ใช่ โฟ ครับ
ทีนี้มาดูเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานส่วนแรกก่อนคือส่วนนั่งเล่นรับแขกตรงนี้นะครับ
อ่า ใช่ครับ
เมื่อกี้ผมลองวัดดูนะระยะความกว้างตรงนี้คุณผู้ชมอยู่ที่ประมาณสัก4เมตรนะครับซึ่งเวลาเรามานั่งดูทีวีระยะดูทีวีก็จะเหลือประมาณสัก3 เมตรครึ่งก็หักระยะโซฟาไปหน่อยด้วยระยะขนาดนี้ครับเราสามารถติดตั้งทีวีจอใหญ่ๆได้ประมาณสัก
อืม 3 เมตรครึ่ง สัก 50-60 นิ้ว
50-60 นิ้วได้เลยนะ
อืม
แล้วก็รวมถึงลักษณะของโซฟาเนี่ยนะครับก็อาจจะวางเป็น2 ที่นั่งแบบนี้ก็ได้นะหรือว่าจะเป็น3ที่นั่งก็ได้ขยายไปหน่อยเผื่อจะรับแขกมากขึ้นแล้วด้วยระยะประมาณนี้คุณผู้ชมตรงกลางก็ยังมีพื้นที่เหลืออยู่ให้เราวางโต๊ะกลางแบบตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับ
อืม อืม ใส่โต๊ะกลาง ใช่วางพวกขนมของว่างกาแฟของเราตรงนี้ก็ได้ดูทีวีไปด้วยได้
เอาละครับถัดมาเดี๋ยวเรามาดูฝั่งด้านหลังบ้านบ้างที่เป็นส่วนรับประทานอาหารนะครับผมบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาจัดมาเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาด4ที่นั่ง
อืม ใช่ครับ
ซึ่งก็พอดีพอดีกับบ้านหลังนี้นะคือมี 3 ห้องนอนใช่ไหมคุณพ่อคุณแม่และลูกอย่างมาก2คนนะแต่ด้วยขนาดพื้นที่คุณผู้ชมจริงๆเราสามารถขยับขยายโต๊ะให้เป็นแบบ6ที่นั่งได้เลยเผื่อรับแขกได้ด้วยนะครับ
จำนวนห้องนอนอืม อืม ใช่ ครับ
แล้วก็เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นบริเวณรับประทานอาหารนะบางทีเราอาจจะอยากปรับเปลี่ยนอะไรในอนาคตเนี่ยให้แบบสามารถที่จะเชื่อมโยงไปส่วนข้างบ้านบ้างเนี่ยก็สามารถทำได้นะเนื่องจากว่าระบบการก่อสร้างของบ้านโครงการนี้เขาเป็นก่ออิฐฉาบปูนอยู่แล้วเราจะทุบผนังต่อเติมในอนาคตเนี่ยมันไม่กระทบกับพวกเสาคานหรือว่าโครงสร้างหลักอยู่แล้วนะครับอย่างกระจกทางฝั่งด้านนี้ที่เป็นหน้าต่างเนี่ยเราอาจจะทุบผนังตรงนี้ไปแล้วเปลี่ยนเป็นประตูบานเลื่อนนะวันไหนอากาศดีๆหน่อยเนี่ยพี่ป้านอาจจะแบบเปิดประตูเอาไว้แล้วก็แบบเชื่อมโยงไปยังสวนข้างบ้านหรือใครทำเป็นชานข้างบ้านเนี่ยก็อาจจะออกไปปาร์ตี้ปิกนิกกินข้าวด้านนอกกันบ้างก็ได้นะครับ
อ่าครับ ใช่แล้ว อืม อืมฝั่งนี้ อ่า เปิดประตู อืม อืม ใช่ครับ แล้วก็ส่วนที่อยู่ติดกับพื้นที่รับประทานอาหารนะครับข้างๆกันตรงเนี้ยจะเป็นพื้นที่ครัวเก้ง
อืม ครับ
ที่บอกว่าเป็นพื้นที่ครัวเนี่ยเพราะว่าทางครัวเนี่ยเขาจะมีการยืดผนังมาให้แบบนี้แต่ว่าไม่ได้ใส่บานประตูไว้ให้
อืม อ๋อคือแบบไม่ได้เป็นห้องแต่เป็นแบบพื้นที่เตรียมไว้
เป็นพื้นที่นะครับแต่ว่าด้วยระยะแบบเนี้ยทางเจ้าของบ้านเนี่ยก็สามารถไปเลือกใส่บานประตูเพิ่มเติมได้เองไม่ว่าจะเป็นบานทึบหรือว่าจะเป็นประตูกระจกบานเลื่อนก็ได้นะ
อืม ครับ อืม
ซึ่งพอเราใส่ประตูเข้ามาแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นห้องครัวปิดนั่นเองนะฮะ
อืมครับ
แล้วก็ด้านในพื้นที่ที่เขาเตรียมไว้ให้ลักษณะรูปทรงเขาจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าบ้านมาตรฐานน่ะจะเป็นครัวเปล่าๆไม่ได้มีเคาน์เตอร์ไว้ให้นะทางโครงการเขาเตรียมแค่เดินงานระบบท่อน้ำดีน้ำทิ้งไว้ให้เฉยๆอันนี้จะเป็นการตกแต่งจากบ้านตัวอย่างที่เป็นไอเดียเท่านั้นนะครับซึ่งถ้าเราทำแบบบ้านตัวอย่างเนี่ยเราก็ทำเป็นเคาน์เตอร์รูปตัว
อืม อืม ครับ ครับ
L แบบนี้เก้งใส่เป็นมุมล้างจานไว้มุมนึงพื้นที่ตรงกลางก็เป็นมุมเตรียมอาหารไปแล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นมุมวางเตาแก๊สหรือเตาไฟฟ้านี้แล้วแต่เจ้าของบ้านเลือกไปนะครับแล้วก็ด้วยตำแหน่งของห้องครัวห้องเนี้ยเขาจะอยู่ที่มุมด้านหลังบ้านพอดีเลยเขาก็เลยใส่หน้าต่างบานเลื่อนเอาไว้2ตอนแบบนี้
อืม อ๋อ ครับ
เวลาเก้งทำอาหารเสร็จมันก็จะมีพวกกลิ่นควันสะสมอยู่ใช่ไหมเราก็เปิดหน้าต่างทั้งสองบานเนี่ยให้ลมเนี่ยสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้นั่นเองนะฮะแล้วก็ทางฝั่งซ้ายมือของเก้งจะมีบานประตูที่ออกไปด้านหลังบ้านนะครับซึ่ง
ครับ
ถ้าเราเปิดออกไปเนี่ยเราจะเจอกับลานซักล้างนะครับลานซักล้างเนี่ยเขาปูกระเบื้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วส่วนโครงสร้างของเขาเนี่ยจะเป็นโครงสร้างที่รับน้ำหนักจากคานของตัวบ้านยื่นออกมานะครับเท่ากับว่าพื้นที่ลานซักล้างด้านหลังบ้านเนี่ยเขาจะไม่เกิดการทรุดตัวที่ไม่เท่ากันกับตัวบ้านนั่นเองครับ ออกมาจากพื้นที่ครัวกันบ้างนะครับ ฟังก์ชันที่อยู่ติดกันเนี่ยจะเป็นส่วนของบันไดที่อยู่ตรงกลางบ้านนะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยเขาจะมีทำเป็นทางเดินยื่นออกไปนะครับซึ่งข้างๆกันตรงนี้จะมีประตูชุดหนึ่งที่ผมบอกว่าเข้ามาจากส่วนของที่จอดรถนั่นเองนะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยก็จะมีอีก2ฟังก์ชันนะครับแต่ก่อนจะเดินไปถึงเนี่ยจะมีบันไดที่เป็น
ครับ
step ลงไปสัก2ขั้นนั่นเองนะครับอันนี้จะเป็นห้องเก็บของที่อยู่ใต้บันไดนะคุณผู้ชมเราก็สามารถเก็บพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้านหรือว่าของชิ้นใหญ่ที่นานๆเรามาเก็บทีก็ได้แต่ว่าทางโครงการเนี่ยเขาไม่ได้ใส่หน้าบานไว้ให้นะถ้าใครอยากจะไปใส่หน้าบานเพิ่มก็จะกันในเรื่องของฝุ่นได้นั่นเองนะครับแล้วก็ด้านในสุดจะเป็นฟังก์ชันห้องน้ำนะฮะห้องน้ำเนี่ยพอเราเข้ามาเนี่ยเขาจะมีการลด step ไปอีกประมาณสัก4เซนติเมตรนะครับการใช้งานในส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์อยู่ตรงส่วนแรกก่อนที่เป็นโซนแห้งแล้วห้องน้ำห้องเนี่ยเขาจะมีการใส่ส่วนของฟังก์ชันอาบน้ำให้ด้วยก็จะมี hand shower ไว้ให้นะครับซึ่งบ้านหลังเนี่ยเขาจะมี3ห้องนอน2ห้องน้ำอยู่ที่ชั้นบนใช่ไหมฮะซึ่งการที่มีพื้นที่อาบน้ำเพิ่มมาอีก1จุดแบบนี้นะครับก็จะสามารถช่วยสมาชิกในบ้านในชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ยที่เวลาทำงานหรือว่าจะไปเรียนเนี่ยสามารถแบ่งมาอาบน้ำที่ชั้นล่างได้นั่นเองนะครับแล้วก็ในห้องน้ำก็จะใส่หน้าต่างบานกระทุ้งที่ตัวกระจกเนี่ยพ่นฝ้ามาให้อีก1จุดด้วยครับ
ถัดมาที่บันไดของบ้านหลังนี้นะครับ อย่างแรกคือเรื่องของโครงสร้างก่อน
ครับ
โครงสร้างบันไดเขาจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ ซึ่งเวลาเราเดินเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะแน่นเท้า
อืม ใช่
แล้วก็เสียงไม่ดังเหมือนที่เป็นบันไดโครงสร้างเหล็กนะครับ
อืม ใช่
ส่วนวัสดุที่เขาใช้ top ด้านบนรวมไปถึงมือจับตรงนี้เนี่ยนะครับ จะเป็นไม้เทียมแล้วก็ทาสีเป็นสีน้ำตาลเข้ม
อืม ครับ
ส่วนราวกันตกตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กทาสีดำนะครับผมแล้วเวลาเราเดินบันไดขึ้นมาจนถึงชานพักตรงนี้จะเห็นได้ว่าชานพักเขาให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเต็มๆเลย่
ครับผม อืม ใช
นะเวลาเดินพลิกตัวขึ้นลงบันไดเนี่ยจะค่อนข้างปลอดภัยนะครับผม
อืม ครับ
รวมถึงได้ช่องแสงจากฝั่งด้านข้างบ้านตรงนี้ด้วย
ตรงนี้
อันนี้จะเป็นช่องแสงแบบแนวตั้งสูงๆเลยนะ ฝั่งครึ่งด้านบนเนี่ยนะครับจะเป็นกระจกบานฟิกแต่ว่าฝั่งด้านล่างตรงนี้โครงการก็ทำมาเป็นกระจกบานเลื่อนด้วยทำให้เราสามารถที่จะนี่เปิดระบายอากาศใช่เปิดได้2ฝั่งเลยนะครับ
ครับ อืม เปิดได้สองฝั่งเลย
แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีก้นหอยที่สามารถล็อกเพื่อความปลอดภัยได้ด้วยนะฮะ
ครับผม
ทีนี้ครับพอเดินขึ้นมาเรื่อยๆจากบันไดตรงนี้นะครับก็มาจนถึงพื้นที่โถงบันไดที่ชั้น2แล้วครับ
อืม ใช่ที่ชั้น2เนี่ยตัววัสดุพื้นจะเปลี่ยนไปนะครับจะเป็นพื้นไม้ลามิเนตเกือบทั้งหมดเลยนะครับ ที่ชั้น 2 จะมีฟังก์ชันทั้งหมด 3 ห้องนอน
ครับ
กับ 2 ห้องน้ำนะครับ อย่างตำแหน่งที่อยู่ใกล้ๆกันกับบันไดทางขึ้นเนี่ยจะเป็นห้องนอนลูก
อืม
ซึ่งห้องนอนลูกทั้งสองเนี่ยเขาจะมาใช้ห้องน้ำร่วมกันที่ทางฝั่งนี้นะฮะ
อ๋อ ครับ
ภายในห้องน้ำก็จะเป็นฟังก์ชันคล้ายๆกับชั้นล่างเองก็มีอ่างล้างหน้าโถสุขภัณฑ์
อืม ครับ
พื้นที่อาบน้ำต่างๆนะครับแล้วก็มีช่องแสงที่สามารถเปิดระบายความชื้นได้อยู่ตำแหน่งฝั่งด้านหลังบ้านนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งห้องนอนลูกทั้งสองเนี่ยเขาจะมีขนาดที่แตกต่างกันนิดหน่อยนะ
อืม
อย่างฝั่งด้านหลังเนี่ยที่มีขนาดเล็กลงนิดนึงนะฮะก็อาจจะเหมาะสำหรับวางเตียงไซส์3ฟุตครึ่งนะครับเดี๋ยวจะไปดูห้องนอนฝั่งด้านหน้าบ้านนิดนึงนะครับ
อืม ครับ ห้องนอนลูกฝั่งนี้นะฮะ
ใช่ฮะอันนี้ตกแต่งเป็นห้องลูกสาวนะ
อ๋อสีออกชมพูชมพูหน่อย
โทนสีน่ารักเชียวนะฮะ
ใช่
ด้วยตำแหน่งของห้องนี้ที่อยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านเนี่ยแล้วก็ขนาดของเขาเนี่ยเขาวางมาให้ดูว่าวางเตียงเป็น queen size ได้ก็เป็น 5 ฟุตแบบนี้นะครับแล้วก็พื้นที่ข้างๆก็สามารถใส่โต๊ะข้างหัวเตียงไปนะครับ
ครับ อืม อืม
ห้องนอนลูกทั้งสองเนี่ยจะเป็นตำแหน่งที่อยู่ด้านหน้าด้านหลังใช่ไหมเขามีการใส่ช่องแสงไว้ที่ฝั่งด้านหน้า
อืม อืม
แล้วก็ด้านข้างสามารถเปิดระบายอากาศให้ลมวิ่ง flow ได้ทั้งคู่เลย
ครับ
ส่วนพื้นที่ปลายเตียงก็จะเหลือให้ดูเป็นส่วนหนึ่งว่าทำเป็นมุมตู้เสื้อผ้าไป
อืม
และอีกพื้นที่ข้างๆกันเนี่ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่โต๊ะก็ได้นะ
อืม
ลูกๆเขาจะได้มีพื้นที่ทำการบ้านหรือว่านั่งอ่านหนังสือในห้องนั่นเองนะครับแล้วก็สำหรับบ้านใครเนี่ยที่มีลูกคนเดียวเนาะ
อ่า
จริงๆแล้วห้องนอนลูกห้องด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถปรับเปลี่ยนเป็นห้องอเนกประสงค์ก็ได้นะไม่ว่าจะเป็นห้องทำงานส่วนตัวของคุณพ่อหรือว่าห้องแต่งตัวเพิ่มเติมของคุณแม่ก็ได้ครับ
อ่า ครับ อืม และสุดท้ายครับเรามาอยู่กันที่ห้องนอนที่ใหญ่ที่สุดในบ้านหลังนี้นะครับเป็นห้องนอนหลักของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะครับผมห้องนี้คุณผู้ชมพอเป็นห้องนอนที่ขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยเราสามารถวางเตียงแบบไซส์ใหญ่ไปเลย
ครับ
king size 6 ฟุตไปเลยนะครับผมแล้วก็ตรงหัวเตียงจะมีช่องแสงทั้งสองฝั่งที่เราสามารถที่จะวางโต๊ะหัวเตียงได้ทั้งสองข้างเลยนะครับส่วนระยะปลายเตียงนะครับก็เยอะพอนะให้เราวางเป็นเหมือน
King size สบายๆ
sideboard ตัวหนาๆอย่างบ้านตัวอย่างเขาวางเป็นประมาณ60 เซนติเมตรอันนี้ก็มีระยะทางเดินสบายๆเลยนะครับ
60 เซน ใช่
ตัวนี้ก็เก็บของได้ค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วนอกจากนี้เนี่ยยังมีฟังก์ชันตรงนี้ครับที่สามารถเดินเชื่อมโยงมายังระเบียงที่อยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านได้ ตัวนี้เขาออกแบบมาเป็นประตูบานเลื่อนนะฮะสองฝั่งแบบนี้นะครับ แล้วก็ระยะความกว้างของระเบียงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 80 เซนติเมตรได้นะครับ ส่วนความยาวเนี่ยจะยาวตลอดแนวทั้งห้องเลยคือประมาณ 4 เมตรนะครับ ซึ่งด้วยรูปร่างของระเบียงประมาณนี้คุณผู้ชมจริงๆแล้วอาจจะไม่ได้เหมาะกับการเอาเก้าอี้หรือเอาอะไรมาวางตั้งได้ เพราะว่ามันอาจจะดูแน่นเกินไปนะครับ แต่ว่าเหมาะกับการเอาพวกกระถางต้นไม้อะไรต่างๆเนี่ยมาปลูกเพื่อเสริมสร้างบรรยากาศภายในห้องนอน เพิ่มความเป็นส่วนตัวสำหรับมุมมองจากภายนอกที่จะมองขึ้นมาด้วย แล้วก็รวมถึงเจ้าของห้องนี้ก็สามารถออกมายืนสูดอากาศด้านนอกได้ครับ
ส่วนอีกฝั่งหนึ่งของตัวเตียงนะครับจะเป็นพื้นที่แต่งตัวที่ตำแหน่งของเขาเนี่ยอยู่ด้านหน้าห้องน้ำพอดีเวลาเราอาบน้ำเสร็จก็ออกมาแต่งตัวตรงนี้ได้นั่นเองนะครับโดยพื้นที่ตรงนี้จริงๆจะเป็นพื้นที่เปล่าๆนะครับบ้านตัวอย่างเขาไว้ให้ดูว่าเรามีพื้นที่มุมหนึ่งว่าเป็นโต๊ะเครื่องแป้งและที่เหลือก็เป็นตู้เสื้อผ้าไปแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าบ้านไหนคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีเสื้อผ้าเยอะหน่อยก็อาจจะเอาตัวโต๊ะเครื่องแป้งตัวนี้ออกไปนะครับแล้วก็ built-in เป็นตู้เสื้อผ้าทั้งสองฝั่งแบบบ้านตัวอย่างเลยก็จะได้พื้นที่เก็บเสื้อผ้าที่มิดชิดแล้วก็เยอะขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนด้านในห้องน้ำห้องนี้นะฮะรูปทรงของเขาเนี่ยจะแตกต่างจาก 2 ห้องก่อนหน้านี้ที่ผมพาไปดูนะครับห้องนี้เนี่ยรูปทรงเขาเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับโดยพื้นที่ฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาจะวางเป็นอ่างล้างหน้าเอาไว้ และอีกมุมหนึ่งทางซ้ายมือของผมก็จะเป็นตำแหน่งของโถสุขภัณฑ์นั่นเอง แล้วก็ส่วนมุมด้านในที่ผมยืนอยู่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่อาบน้ำนะครับซึ่งทางโครงการเนี่ยเขาไม่ได้มีการใส่กระจกฉากกั้นอาบน้ำมาให้ อันนี้ผมแนะนำว่าเราจะทำ2แบบก็ได้ ไม่ว่าแบบแรกจะเป็นรางฉากกั้นผ้าม่านที่ทำรางด้านบน หรืออีกแบบนึงก็คือไปหาตัวกระจกฉากกั้นอาบน้ำแล้วทำเป็นกระจกเข้ามุมแบบนี้นะครับ เวลาเราเปิดออกพื้นที่ทางเข้าออกเนี่ยจะได้กว้างขึ้นนั่นเองครับ
ทำเลที่ตั้งของโครงการ KUNALAI JOY on 314 ตั้งอยู่ในซอยวิทยานะครับที่เข้ามาจากถนนสายหลักอย่างทางหลวงสาย 314 มาประมาณ 350 เมตรครับจุดสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือเป็นซอยที่อยู่ก่อนถึงแยกบางพระประมาณ 1 กิโลเมตรนะครับนอกจากนี้ที่ใกล้ๆกับโครงการเนี่ยยังมีถนนสายสำคัญอื่นๆอยู่ด้วยครับทั้งถนนเทพราชที่ตรงยาวไปเชื่อมกับถนนลาดกระบังได้นะครับถนนสุวินทวงศ์ที่เป็นเส้นเลี่ยงเมืองฉะเชิงเทราหรือจะเข้าไปตัวเมือง8ริ้วบนเส้นมหาจักรพรรดิก็ไม่ไกลครับและทางด่วนมอเตอร์เวย์นะครับที่เมื่อเลี้ยวเข้ามาบนเส้น 314 แล้วตรงเข้ามาอีกประมาณ 12 กิโลเมตรก็จะถึงโครงการแล้วครับ
นอกจากนี้ตัวทำเลของโครงการนะครับยังอยู่ในเขตพื้นที่พัฒนาระเบียงเศรษฐกิจ EEC ภาคตะวันออกอีกด้วยนะครับโดยจะมีแหล่งงานขนาดใหญ่อยู่ไม่ไกลจากตัวโครงการหลายจุดเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นบริษัทโตโยต้ามอเตอร์บริษัททองชัยมิโตโยบริษัทไทยซัมมิตแล้วก็ซัมมิตกรุ๊ปนะครับทั้งหมดนี้ตั้งอยู่บนถนนสาย 314 ใกล้ๆกับตัวโครงการครับแล้วก็บนเส้นมอเตอร์เวย์ก่อนเข้าสู่ถนนสาย 314 ยังมีส่วนของนิคมอุตสาหกรรม TFD ตั้งอยู่ด้วยนะครับส่วนเรื่องความอุดมสมบูรณ์ที่ใกล้ๆกับตัวโครงการนะครับหลักๆจะอยู่บนสาย 314 นี่แหละครับจะมีทั้งร้านอาหารให้เห็นระหว่างทางร้านซื้อขนมของฝากห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์นะครับที่ขับจากโครงการไประยะทางเพียง 2 กิโลเมตรนิดๆเท่านั้นครับหรือจะขับไปหาพวกร้านอาหารการกินริมสองฝั่งข้างทางบนถนนเทพคุณากรที่มีตัวเลื่อนร้านที่หลากหลายมากๆก็ได้นะครับเพราะว่าเป็นถนนเส้นที่ตั้งเดียวกับวัดหลวงพ่อโสธรที่มีความอุดมสมบูรณ์มากจุดหนึ่งของจังหวัดฉะเชิงเทราเลยครับสรุปภาพรวมของโครงการ KUNALAI JOY on 314 นะครับโครงการเนี่ยทำเลเหมาะกับใครนะฮะ
อืม
ผมมองว่าทำเลของโครงการเนี่ยเหมาะกับคนอยู่ 2 กลุ่มด้วยกันนะครับ
อืม
โดยกลุ่มแรกเนี่ยก็จะเป็นคนที่อยู่อาศัยในชุมชนดั้งเดิมของ8ริ้ว
อ่า
ในตัวเมืองเนี่ยแหละแต่ว่าอาจจะเป็นเจนรุ่นใหม่ที่เพิ่งจะเริ่มมีครอบครัว
ในตัวเมืองครับ อืม
วางแผนจะมีลูกหรือกำลังจะมีลูกนะครับซึ่งในตัวเมืองเดิมนะเก้งพื้นที่ตรงโซนนั้นน่ะอย่างตรงโซนหน้าวัดหลวงพ่อโสธรหรือตรงเส้นมหาจักรพรรดิอ่ะ
ครับ อืม อืม
มันไม่มีที่ดินที่พอจะทำเป็นโครงการจัดสรรได้แล้วหรือว่าถ้ามีเนี่ยราคามันก็สูงไปแล้วเพราะว่าความอุดมสมบูรณ์น่ะมันเกาะเข้ามาแน่นแล้วนะครับ
อืม ครับ
ทำเลตรงนี้จะอยู่ห่างออกมาประมาณสัก 4-5 กิโลเมตรนะครับแล้วก็จะได้ราคาที่ถูกลงนั่นเองนะครับ
อืม ครับ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะก็คือกลุ่มของคนมาทำงานในย่านนี้ อย่างที่บอกไปว่าในโซนเนี่ยจะเป็นพื้นที่ที่มี
อืม นิคม
นิคมโรงงานนะ
อืม
TFD นะครับแล้วก็โกดังสำนักงานขนาดใหญ่
ครับ
พวกไทยซัมมิตซัมมิตกรุ๊ปอะไรพวกเนี้ยอยู่ใกล้ๆเต็มไปหมดเลยนะครับ
อืม อืม ครับ
เท่ากับว่าคนที่มาทำงานในย่านเนี่ยก็อาจจะอยากได้บ้านสักหลังหนึ่งนะครับแล้วก็อยู่ไม่ไกลจากที่ทำงานจนเกินไปนั่นเองนะครับ
อืม ครับผมส่วนตัวโครงการนะครับผมสำหรับพื้นที่ส่วนกลางก่อนผมมองว่าโครงการนี้อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนที่มองหาโครงการที่ส่วนกลางใหญ่ๆมีคลับเฮาส์หรือสระว่ายน้ำให้ใช้งานนะแต่ว่ามีเพียงแค่พื้นที่สวนหย่อมให้ใช้งานก็โอเคแล้วนะครับซึ่งสวนหย่อมเขาก็จะมีส่วนของสนามเด็กเล่นอะไรต่างๆด้วยนะครับซึ่งก็ตามมาด้วยค่าส่วนกลางที่ไม่ได้สูงจนเกินไปอยู่ที่ประมาณ 25 บาทต่อตารางวาต่อเดือนก็ช่วยลดค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือนไปได้นะครับส่วนบ้านโครงการนี้เหมาะกับใครนะครับผมต้องบอกก่อนว่าเขามีบ้าน
อ่า ครับ อืม อืม ครับ 25 บาท ครับ อ่า
2 ประเภทให้เลือกก็คือบ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดนะครับซึ่งฟังก์ชันของตัวบ้านทั้ง
อืม บ้านเดี่ยว
2 แบบนี้นะครับถ้าดูผังบ้านเนี่ยจะเห็นเลยว่า
อืม
แทบจะเหมือนกัน 100% เลย
คล้ายๆกันเลย
แต่ว่าแตกต่างกันที่พื้นที่ใช้สอยที่บ้านแฝดอาจจะน้อยกว่าประมาณสัก 10 ตารางเมตรนะครับดังนั้นพื้นที่ในบ้านเดี่ยวต่างๆก็จะดูกว้างขึ้นนิดหน่อยนะครับผมแต่ว่าที่แตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญเลยก็คือเรื่องของพื้นที่ดินนะฮะที่บ้านแฝดเขาจะเริ่มต้นที่
10 ตารางเมตร อ่าครับ ครับ
40 ตารางวาแต่บ้านเดี่ยวเนี่ยจะเริ่มต้นที่
อืม
50 ตารางวาก็คือจะมีพื้นที่ดินที่ใหญ่กว่าก็จะมีพื้นที่ใช้สอยรอบๆบ้านที่เยอะมากกว่านั่นเองนะครับ
10 ตารางวา อืม ครับ
ส่วนตัวบ้านแฝดนะครับที่เป็นบ้าน type หลักของโครงการเนี้ยจุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่การออกแบบ
อืม
ที่เหมือนบ้านเดี่ยวเลยนะครับผมเพราะว่าเวลาเราดูจากภายนอกเนี่ยเราจะไม่เห็นอะไรที่เชื่อมโยงกันกับบ้านที่อยู่คู่กันเลย
ใช่ ครับ
คือถ้าคุณผู้ชมมาดูบ้านโครงการนี้อาจจะเข้าใจผิดได้ว่าเขาคือบ้านเดี่ยวทั้งโครงการหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วมีบางส่วนที่เป็นบ้านแฝดแล้วก็เป็น
อืมบ้านเดี่ยวหรือเปล่าใช่
type หลักด้วยนะครับแต่เขาใช้วิธีการเชื่อมคานใต้ดินของบ้านแฝดที่อยู่คู่กันแทนนะครับทำให้เราสามารถที่จะใช้ประโยชน์ใช้สอยได้ใกล้เคียงกับบ้านเดี่ยวเลยเพียงแต่บ้านแฝดก็จะมีพื้นที่ใช้สอยที่น้อยลงรวมถึงมีพื้นที่ดินที่เล็กลงแต่ว่าแพ็กเกจราคาเนี่ยก็จะถูกลงตามไปด้วยนะครับซึ่งราคาเนี่ยจะถูกกว่าบ้านเดี่ยวในโครงการเดียวกันประมาณ
อืม ครับ ครับ อืม
500,000 บาทเลยครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube ด้วยนะครับ
ครับผมหรือสามารถเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ thinkofliving.com นะครับสำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ